กดติดตาม
ใครที่ต้องการรับเติมเกม Roblox ก็ร้านนี่เลย Bear Shop ร้านที่คุณต้องการมี ที่กด game pass ที่กดเอ่อผลใน Blox Fruits ที่กดเพชรใน All Star และก็เกม map อื่นๆอีกมากมายนะจ๊ะ เออ เอาอยู่ๆก็มีคนเทรด กราบสวัสดีคนดูด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมา เอ่อรีวิวตัว รอแป๊บหนึ่ง อืม อะไรเนี่ย ให้อ่ะ เอามา เอามาเลย เอามา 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 <laughs> ไม่ให้เฉย โอเค ก็นี่เลย ผมจะเริ่มมารีวิวตัว มันชื่ออะไรนะ แต่ที่รู้ว่ามันอยู่ใน Fairy Tail มัน มันอยู่ใน Fairy Tail แต่ว่า เอ่อ หน้ามันเหมือนแชงคูดอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวผมเอาแชงคูดมาเปรียบเทียบกับมันเลยแล้วกันนะ หน้ามันเหมือนมาก เดี๋ยวผมเอาแชงคูดก่อนแป๊บนึง นี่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  เนี่ย หน้ามันเหมือนไหม มาดู เออ เหมือนนะ ผมว่า แล้วก็อีกตัวหนึ่งด้วย เนี่ย <laughs> หัวแดงหมดเลยนะ แล้วก็ตัวนักมวย ไม่รู้จักเรื่องอะไรนะ ตัวนี้ผมจำไม่ได้ เออ เออจำไม่ได้ตัวนี้อ่ะไป ไปเดี๋ยวไปรีวิวเลยแล้วกัน อันนี้ก็เวลหนึ่งทั้งคู่นะ ซึ่ง เอ่อ ไอตัวเนี้ยมีน้องคนนึงให้ให้ผมมา ซึ่งผมไปแบกออฟไฟเขา เขาก็เลยแบบให้ผม อ่า ประมาณนั้น โอ้ ด่านนี้เล่นไม่ได้อีกแล้ว เป็นอะไรเนี่ย แล้วก็อันนี้ อันนี้น้องเขาก็ให้ผมมาบางส่วนนะ ประมาณสาม สามตัว ซึ่งผมมีอยู่แล้วห้าตัว ซึ่งโอ้โห ด่านนั้นผมไม่ลงนะ จะลงด่านนี้ โอเค มีใครจะลงกับผมไหม โอ้ เยอะเลย ว้าว เออน้องคนนั้นเขาจะลงไหม อ่า ไม่รู้อะ คือน้องคนนี้น่าจะเป็น เอ่อ น่าจะ เพิ่งเจอผมแล้วก็ไอ้นั้น คือผมบอกว่า เอ่อ ใครที่ติดตามช่องผมเดี๋ยวผมจะแจก แจกของอะไรประมาณนั้น แจกของบ้างไม่แจกของบ้าง เออ แล้วแต่ผมอะ ดีครับ โอเค ผมก็สำสำหรับผม ผมว่าไอ้พวกไอ้สองตัวนี้น่าจะโหดแน่เลย ซึ่งผมไม่ได้ดูช่องอื่นเขารีวิวก่อนนะ แต่แต่ที่ผมเห็นเพื่อนผมบอกว่าไอ้ตัวนี้มัน damage แรง ผมก็เลยแบบ อืม แต่เขาบอกเขาบอกแค่ตัวที่หน้าเหมือนแชงคูสนะ แต่ตัวตัวเนี้ยไอ้ตัวนักมวยเนี่ยเขาไม่บอกว่ามัน damage อะไร เพราะว่าเพื่อนผมยังไม่มีนะฮะ คือคนในกลุ่มผมนี่แหละ มันบอกว่าไอ้ตัวนี้มันโหดมาก โอเค ขอฟาร์มเงินก่อนแล้วกัน อ๋อ เพื่อนผมมีตัวต้นเกมป่ะนะ อ่า ไม่มี ชิบหายละ กูน่าจะวางเจนอสก่อน ไม่นะ ซึ่งตอนนี้ปากผมก็ กำลังจะหายดีละ เอ้า no ทำไมไม่กด อี เอ็กซ์ ทำไมไม่กดยาก โอ้โห เพื่อน โอ้ my god แล้วผมจะได้รีวิว กูอยากตายจริงๆ โอ้ย เจอแบบนี้ก็ไอ้นั้นเหมือนกันนะโยม มีเลกาด้วยน้องคนนี้ อ่ะอ่ะอ่ะ ไม่เพื่อไม่เพื่อ หวังว่าน้องเขาน่าจะไม่กวนคลิปผมนะ เพราะว่าผมก็ต้องรีวิวอะไรพวกนี้ด้วย โอ้ ไอ้นี่มันมาถึงนี่แล้วเหรอ ปล่อยมันแตกไปเลย ไม่เป็นไรหรอก ชนแค่นัดเดียวก็ ไม่ได้หวั่นอะไรอยู่แล้ว <sighs> แตกเลย แตกเลย แตก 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 ตูม ทำไมมันวิ่งมาเร็วจัง ลิกา ลิกาตีไม่ได้ ตัวกระจอก ไม่ แต่มันแต่ลิกามันเหมาะกับมือใหม่มากกว่า มันไม่ได้เป็นตัวไก่กาอาราเล่เลยหรอก แต่ว่าสำหรับมือใหม่เนี่ยควรสุ่มเลย เพราะว่ามันเป็นตัวสีดาวที่แบบ damage ดีนะ แรงด้วย แรงใช้ได้เลย ที่ผมรีวิวไปตอนนู้นน่ะ อ่า น่า ผมน่า ผมน่าจะรีวิวไว้แล้ว ซึ่งกลับไปดูได้นะจ๊ะ ใครที่ยังไม่ดู เออ วันนี้ผมน่าอาจจะแจกของ เอ่อ ในแมป Pet Simulator อีกต่อนะฮะ ก็จะ อืม เนาะ ใครที่ดู stream เมื่อวานผมขอโทษด้วยนะฮะ คือไอ้ข้อความนั้นมันคือข้อความที่แบบ เออ มันปิดเกมอ่ะ อ่ะ เอาไว้ไง มันปิดเกมอัตโนมัติอ่ะ ซึ่งมันขึ้นมาปุ๊บ อ่ะ เกมปิดทันที <laughs> หลุดเลย แต่ใน stream น่าจะไม่มีภาพหลุดมั้ง ภาพตอนที่ผมหลุดอ่ะ คือ อ่ะ ผมกำลังเดินอยู่ ไม่ มันแค่หลุด stream อ่ะ เอาว่าง่ายๆ คือผมหลุดปุ๊บ อ่ะ แล้วผมก็หลุดออกจากเกม แล้วพอเข้ามาใหม่ก็นั่นแหละอยู่หน้าโหลด แล้ว แล้วก็ stream มันก็หลุดไปเลย เป็นอะไรที่ epic มากเลย อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย นี่มัน เฮ้ย อู้ damage หนึ่งพันเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ถ้าผมขอเขาได้เปล่าวะ ของใครอะของคนนี้ ของคนนี้นี่หว่า ขอได้เปล่า อืม ตัวดี ตัวดีเปล่าวะ
สวดมนต์ข้ามปีเสริมสิริมงคลทั่วไทย
อืม
ส่งท้ายปีเก่าวิถีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต้อนรับศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ตัวนี้มันเอามันมันได้มาจากไหนอะ เอ้ย ตัวอะไรอ่ะ ผมไม่เคยเห็นนะ ตัวนี้ น่าจะโหดมั้ง นี่มัน โกคูแบ็คพิง แบ็คพิงอ่ะ แบ็คพิง
เศรษฐีหนุ่มเหรอคะ ฉันบอกพี่แล้วไงว่าฉันไม่
เออ
ความรัก
น้อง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  พี่ขอดู skill มัน อู้ อู้ ครับ พี่ขอรีวิวตัวก่อน
ติดตามชมยอดชายนายตุ๊กตุ๊กวันจันทร์ถึง
พี่ขอรีวิวตัวก่อนน้องชายอย่า
และวันเสาร์อาทิตย์เวลาตีสามทางช่อง เจ็ด เอช ดี โดยท่านผู้ชมสามารถเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพและสามารถเลือกปรับสูตรคำบรรยาย
ของ เอ่อ เดี๋ยวนะ ตัวนี้ของใคร เอา ออก หน่อย งับ เอาออกหน่อยครับ ตัวเนี้ย อ้าวเหรอ ไม่ใช่ของน้องเหรอ เอ่อ รีวิวยังไงดี โอ้ ตัวนี้มันเทรดได้ไหมอ่ะ อืม อืม เดี๋ยวก็ก็ฟาร์มเงินไปยาวๆนะครับ ก็พูดคุย โอ้โห skill โอ้โห โอ้โห skill โคตรไกล แต่ระยะมันห้าสิบห้า <laughs> อืม ใช่ จะได้รีวิวไหมเนี่ย พี่จะได้รีวิวไหมเนี่ย โอ้ skill แม่งก็แบบอ่ะ จริงๆเลยเฟ skill ตัวเนี้ย คือมันผมกลัวว่าคนดูจะมองไม่เห็น skill ของไอ้หมอนี่อ่ะ เพราะ skill ตัวนี้มันอาจจะแคบมากเลยที่ผมดูมาโคตรแคบเลยดูดิ อ่ะดูดูดู โอ้โหโคตรแคบแคบ อ่ะวางเลยแล้วกันนะ ปุ๊บ วางไม่ได้ เดี๋ยว เกม โอเค วางได้แล้วไหมเอ่ย ขอดูหน่อยสิ หึ โอ้เอ้ย เอ้ยเดี๋ยวนะ ตัวนี้มันเป็น นักมวยไทยหรือเปล่าเป็นมวยประเทศไทยอ่ะเดี๋ยวนะ เอาเดี๋ยวนะเอาสตาร์เขาเอาเอ่อ มวยประเทศไทยเขาเอาเข้ามาเหรอ <laughs> ไม่ใช่ละ ผมว่าไม่ใช่ละ เฮ้ยแต่ผมอัพเงินไม่ได้อะผมแหลกอะ แหลกไอ้ skill ไอ้หมอนั่นอะ ไอ้ตัวหน้ากากอะ ทำไมมันอัพเงินไม่ได้ เฮ้ยโอเคอัพเงินได้แล้ว มา รีวิวเลยแล้วกันนะ อัพกี่ขั้นเนี่ยตัวเนี้ย มามามา หืมไม่ตีแอร์ด้วยตัวนี้ โอ้ย skill แม่งอลังการงานเป็ดจริงๆต่อไปชื่อบ๊อบเหรอ ชื่อบล็อกอ๋อชื่อบล็อกไม่ใช่ชื่อบ๊อบบ๊อบพี่ เอ่อขั้นแรกก็ไม่เพิ่มระยะไม่เพิ่มการโจมตีเพิ่ม damage หกร้อยแปดสิบใช้เงินสี่ร้อยห้าสิบนะจ๊ะ อัพไปเลยตัวนี้น่าจะรีวิวเร็วหน่อยเพราะว่าน่าจะอัพน้อยป่ะ เออใช่อัพน้อยอัพแค่ห้าขั้น skill เหมือนเดิมโอ้โหชึกชึกชึกโอ้โหโอ้โหต่อยต่อยต่อย ขั้นต่อไปไม่เพิ่มระยะไม่เพิ่มอัตราในการโจมตี เพิ่ม damage สองพันห้าเอ้ยสองพันสองร้อยห้าสิบเพิ่ม เอ่อค่าอัพก็หนึ่งพันห้าร้อยอัพไปเลย ไม่เปลี่ยนท่าด้วย น่าจะมีท่าเดียวมั้ง ใช่ไหมห้าขั้นใช่ไหมเออใช่ห้าขั้นห้าหรือหกขั้นนี่แหละ โห damage สามพันเลยเหรอเออใช้ได้อยู่นะ มันก็ไม่ใช่เล่นๆนะตัวนี้ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ผมสำหรับผมถือว่า ดีนิดนึง ประมาณนั้น นิดนึงจริงๆเอ้าทำไมเพื่อนผมค้าง อ๋ออ๋อ อยู่อยู่อยู่ๆก็ค้างกันหมดเลย ไม่เอานะ รับเงินแป๊บ อืมอือหืออือหืออือหือ ระยะ โอ้หนึ่งร้อยกว่าเลยเหรอ อืม damage สองหมื่น มันแลกได้เปล่าวะตัวเนี้ย แลกได้ไหม โอเค อัพตันหมดแล้วเงิน ต่อไป เอ่อ ขั้นที่สาม ไม่เพิ่มระยะ ไม่เพิ่มอัตราในการโจมตี เพิ่ม damage สี่พันสามร้อยห้าสิบ ใช้เงินค่าอัพก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะจ๊ะ อัพเลย ปิ้ง เอาอัพไม่ได้ เอาค้าง อ๋อ โอ้โห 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 แหลกมาก โอเค เฮ้ย ขั้นสุดท้ายยังอ่ะ อ๋อ อีกสองขั้น โอ้ damage ก็ใช้ได้นะ <laughs> damage ก็ไม่ได้แรงเวอร์วังอะไรอลังการอะไรยังเหมือนในตัวนั้น โอเค ก็ต่อไป ขั้นต่อไป เพิ่มระยะแปด เพิ่ม เอ่อ เพิ่มอัต เพิ่มการโจมตีเนี่ยนะ เพิ่มอัตราในการโจมตีห้า ห้าจุดเก้า ก็หกวินั่นแหละอะ แล้วก็เพิ่ม damage หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เปลี่ยนท่าเป็น Chop West นั่นแหละ ใช้เงินค่าอัพก็ สองพันสามร้อยห้าสิบ อัพไปเลย
ที่สุดหนูก็ได้แสดงโนราให้พ่อดู
อ้าว ไม่อัพอีกแล้ว เดี๋ยวสิ เฮ้ย What the อ้าว อ๋อ ว่าผมค้าง เฮ้ย ผมค้างอ่ะ โอ้โอ้ ไม่ไง ไม่ได้ดู น้องคนนี้เขาไม่ฟังผมเลยอ่ะ ไอคนเวลเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ไอเนี้ย สี่สิบ เนี่ย เขาไม่ฟังเลยอ่ะ พี่ว่าพี่ต้องปิดคลิปดีไหม
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย
ไม่เอาดีกว่า
ถึงแม้ว่าโนราครูทองเจิมจะบาดเจ็บขาหัก
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
แต่ท่านก็ยังต้องการที่จะแสดงเจตนารมณ์ที่จะฉีกขาโนราเก่าๆไว้
อือฮึ เฮ้ยแต่เฮ้ย ระยะมันก็ใช้ได้นะ
เพื่อปกป้องเกียรติและศักดิ์ศรีของท่าน
เฮ้ย ผมค้างมากเลยอ่ะ
หนู
ค้างไอ้ตัวนี้อ่ะ
โนราโนราทองเจิม
เฮ้ย ไอ้เวลนี่
จึงขอรำแทนค่ะ
เป็นอะไรนักหนาฟะ โอเค เอาใหม่ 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 เอาไปถึงขั้น ขั้นที่เกือบ เกือบขั้นสุดท้าย โอเค เพิ่มระยะแปด โอเค อ่ะ ขั้นที่ห้า เพิ่มระยะสี่ ไม่เพิ่มอัตราในการโจมตีแล้ว เพิ่ม damage เลยเหรอ หนึ่งหมื่นห้าร้อย ใช้เงินสามพัน อืม ก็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 ใช้ได้อะ เดี๋ยวขอดูท่าหน่อยแล้วกัน โอ้แม่งไม่ได้วางตัวเดียวด้วยวางสองตัว ว้าว <laughs> อ่าถึงกับว้าวเลยจ้าพี่น้อง อีพิกจริงๆ อืม อืมไม่ได้แล้วตัวนี้น่าจะไม่ได้โจมตีละโอเคก็ไม่เป็นไร งั้นวางตัวนี้อุ้ยเอ็มคนนี้เขาก็มีนี่หว่า นี่เลยอ่ะ ขั้นที่โอ้โหไม่ เอ่อขั้นที่หนึ่งไม่เพิ่มระยะในการโจมตี ไม่ไม่ ไม่เพิ่มเอ่อระยะ แล้วก็เพิ่ม damage เจ็ดร้อยห้าสิบใช้เงินหกร้อยห้าสิบนะจ๊ะ ในค่าอัพ โอเคเฮ้ยเปลี่ยนท่าแล้วเหรอเร็วจังกว่า โอเค ดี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  โอเคตัวนี้ก็ต้องรีวิวเร็วๆเพราะว่าผมแหลกมากเลย ขั้นต่อไป เอ่อเพิ่มระยะห้า ใช้เงินหนึ่งเอ้ยเพิ่มระยะห้า เพิ่มเพิ่มพลังโจมตีหนึ่งพันเปลี่ยนท่าเป็นท่าบล็อกไมค์ครับอะเอาว่างั้นแหละ บล็อกไมค์ครับ อืม อัพไป อัพซิ โอ้ย อ่านี่ไงบล็อกไมค์ครับมาแล้ว ดึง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  อ่าต่อไปขั้นเมื่อกี้เอ่อใครที่ดูไม่ทันก็ขออภัยด้วยเพราะว่าผมแหลก skill ไอ้หมอนั่นมาก ดูมันโอ้โหมันวางกี่ตัวแล้ววะนะ สอง อันนี้ก็ไม่เพิ่มระยะ ไม่เพิ่มอัตราในการโจมตีเพิ่ม damage หนึ่งพันห้าร้อยใช้เงินสองพัน ปึ๊บ เดี๋ยวนะขอไม้ไกลๆก่อน เริ่มจะแหลกแล้ว โอ้โห โอเค ต่อไป เพิ่มระยะห้า เพิ่ม damage หนึ่งหมื่น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบใช้เงินหนึ่งหมื่นห้า ปั๊บอัพไป ตัวนี้ก็เวลหนึ่งนะเวลหนึ่งทั้งคู่เลยผมผมผมบอกไว้แค่นั้นนะ เวลหนึ่งทั้งคู่ โหขั้นต่อไปใช้หนึ่งแสนเลยเหรอมันเยอะเกินไปเปล่า โอเค มา ขั้น ขั้นที่หก เพิ่มระยะเอ้ยเพิ่มระยะสิบ เพิ่ม damage เจ็ดหมื่นห้าเปลี่ยนท่าด้วยเป็นน่าจะเป็นท่าลำแสงเนี่ย โอเค โอ้ โห ใช่ไหมท่านี้ใช่ไหม ท่านี้ใช่ไหม โอเคน่าจะไม่ได้รีวิวแล้ว โอเคนะทุกคนถ้าไม่ได้ดูก็ขอประกาศขอไปด้วยเพราะว่าโอเคได้ดูแล้ว ขั้นต่อไปไม่เพิ่มระยะไม่เพิ่มอัตราในการโจมตีเพิ่ม damage หกแสนเหรอหกแสนใช้เงินแปดแสนในค่าอัพ อัพไปเลยโอ้โห damage หกแสน เก้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเลยเหรอ เยอะเกินไปเปล่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอ buff แป๊บ ขอลอง buff ก่อน ปั๊บ แล้วก็ ปั๊บอ่า เดี๋ยวนะ damage สองล้านไอ้เชี่ย damage สองล้านเลยเออ เยอะเกิน โอเคโอเคใครที่คิดว่าตัวนี้โหดก็ฝากกดไลค์ให้ถึงสิบไลค์ด้วยละกันนะใครที่ตัวนี้โหดนะไอตัวแชงคูด วี สอง เนี่ยไม่ใช่ เอ่อชื่ออะไรไม่รู้แต่อยู่ใน Fairy Tail อะนะแล้วก็ใครคิดว่าตัวตัวนี้โหดก็ คอมเมนต์ละกันตัวนักมวย นี่นี่นี่เดี๋ยวผมให้ผมวางแบบนี้เลยแล้วกัน อ่ะ ใคร เอ้ยไม่มันบัง ใครคิดว่าตัวมวยโหดก็คอมเมนต์ใครคิดว่า ตัวเอ่อแชงคูด วี สอง อ่ะเรียกแบบเรียกแบบนี้ดีกว่าแชงคูด วี สอง โหดก็ฝากกดไลค์ให้ถึงสิบไลค์ด้วยละกันนะก็ให้จะเป็นกำลังใจสำหรับผมละกันโอเค ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามช่องผมมาถึงตอนนี้ก็ตอนนี้จะหนึ่งร้อย ตอนเนี้ยขอมุ่งสู่หนึ่งร้อยห้าสิบซับอะตอนเนี้ย ซึ่งผมจะ เอ่อแจกของบ้างทำคลิปกับคนดูบ้างอะไรประมาณนั้น โอเคขอบคุณมากครับ